ฝากทุกคนนะครับผมมาเชียร์ทีมเคนนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เหมียวเบอร์ด้วยนะครับ
โอเคครับทุกคน เราจะมาทำในสิ่งที่เรารักกัน
ตีทั้งคนตีทั้งป้อมตีทั้งคนตี
สู้สู้เลย
สู้ let's go
ถอยเลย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 ใครถอยได้ถอยเลยไทยไทย
เอาเพไทยเอาเพไทยเอาเพ
โอ้มาเลย
อมกลือพี่คุณ
อมกลืออมกลืออมกลือ
อมกลือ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 
ไงโบ
สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่งาน T-POP MVP Showmatch นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของเรา BUS because of you i shine จะมาแข่งกับ PROXIE นะครับผม
วันนี้คือส่งตัวแทนตัวตึงมา
ตัวตึงมา5คนไม่รู้จะได้ถ้วยกลับไหมแต่ว่าจะทำเต็มที่ครับ
สวัสดีครับจานโอ้โห
พูดจริงๆนะ เอาจริงๆเลย
เอาจริงๆจริง
เด็กผมเว้ยจะเป็นสปอร์ตเนี่ยจริงๆซึ่งตอนนั้นเล่น RoV เนี่ยเล่น RoV ติด RoV มาขึ้นคอนคนแรกของฉัน ถ้าทุกคนเคยเห็นคลิปใน TikTok ที่ผมบอกเกมแพ้คนไม่แพ้อะไรเงี้ยอันนั้นคือช่วงเวลาที่ผมเล่น
อันนี้คุณเลย
เยอะมากใช่ซึ่งตอนนี้ผมได้มานั่งตรงนี้ที่โปรลีกนั่งแต่ว่าผมไม่ได้เป็นในฐานะอีสปอร์ต เพราะทุกคน KOL ทุกคนอะผม FC หมดเลยกินไงชิคเก้นวีอะไรเนี่ยดูหมด
แล้ววันนี้คุณมาในตำแหน่งอะไร
ถ้าปกติเลยนะตำแหน่งแต่เกิดอะคือป่าครับแต่ว่าผมเกลียดเถียงกับมันผมก็เลยให้มันเล่นเพราะทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นโหดเฟี้ยวขนาดนั้นแล้วผมก็เลยไปยืน offlane ให้เหงาเล่นคนเดียว
อ๋อ
เอาจริงผมก็ไม่ได้เซียนขนาดนั้นนะทุกคนเนี่ยผมก็เล่นล่าสุดก็ตอน2 3
อันนี้คู่แข่งมาสังเกตการณ์เหรอเนี่ย
อันนี้คือพี่กัน
ครับเล่นคู่กัน
พี่กันนี่คือชนกับผมนะในเลนตายบ่อยๆนี่คือคนที่ทำ
ไม่ใช่ละผมมาจากออฟไลน์แทน
พูดเป็นเล่น
คุณเตรียมตัวมาเยอะไหมครับพี่กัน
เมื่อวานเพิ่งเล่นตัวใหม่ไปครับเผื่อโดนเผื่อตัวที่เล่นโดนแบนผมก็เลยเล่นไปเรื่อยครับตอนนี้
คุณเล่นตัวอะไรมาพอเล่นอ่ะ
พอเล่นพี่ลำได้ดอกเดียวปุ๊บพี่ตายเลย
ลิเตอร์
อะไรประมาณนั้นครับใช่
คือเราไม่เคยเล่นด้วยกันเลยหมายถึงว่า
ไม่เคยเล่นเลยครับ
แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาตึงอ่ะ
ผมว่าเขาก็ตึงแหละเอาจริงเขาน่าจะตึงกับผมทุกคน แต่ว่าผมบอกเลยว่าถ้าเทียบกับผมสมัยแบบป .6 อะไรเงี้ยผมว่าวัดได้
เฮ้ยแล้วตอนนี้อยู่
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้กำลังขึ้นปีหนึ่งแล้ว
ครับโบร
สวัสดีครับเฮียวันนี้เราจะปกติเราจับไม้ครับเรามาจับโทรศัพท์แทนนะครับ
อันนี้กำลัง warm อยู่
กำลัง set up อยู่ว่าประมาณไหนดีเล่นรอเรียวครับ
อ๋อคุณเป็น mage แล้ววันนี้
ผมเป็น mage ดิทีมคุณหัวหน้าทีมเป็น mage ใช่ไหม
ใช่
นี่มีคนมาสังเกตการณ์เยอะเลยเนี่ย
คุณจะเจอคุณจะรับมือกับหัวหน้าทีมผมยังไงดีครับ
หัวหน้าทีมคุณเล่นตัวอะไรอ่ะ
หัวหน้าทีมผมเล่น mage ครับ
อ๋อผมก็ยังต้องรอดูตัว
ไม่บอกตัวด้วย
ผมก็เป็นไม่กี่ตัวหรอกผมก็เป็นไม่กี่ตัวหรอกไอ้ mage เนี่ยเอาดิ PROXIE นี่คือเขามาเหมือนไปดูเชิงนะเมื่อกี้เขาเหมือนแบบว่ามาเย็บๆแล้วแต่ว่าเราอ่ะเราเก็บทรงอยู่เพราะเราไม่มีทรงให้เก็บเลยเมื่อกี้
คุณลองเล่าที่บรรยากาศการซ้อมที่แบบผ่านๆมาของคุณกับวงกับทีมคุณเนี่ย
ค่อนข้างยากหน่อย เพราะว่าเรากว่าเราจะรวมตัวได้ไม่เคยมีเลยฮะเพิ่งรวมตัวได้สำเร็จเมื่อวาน
แล้วมีแผนเผินอะไรกันไหมฮะ
เราเล่นแบบว่าใช้ instinct นะพี่
เฮ้ยคุณมีข้อมือด้วยฮะ
ใช่ครับ อันนี้คือผมเจ็บข้อมือครับผมก็เลยต้องใส่
เริ่มเจ็บจริงจังครับพี่ขุนพอแบบเรารู้ว่าเราจะได้แบบมาแข่งรายการนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมแบบเป็นตัวแทน5คนนี้ฮะ
คือเท้าความเหมือนว่าสมัยแบบ7 8 9เราจะมีแก๊งที่แบบเล่น RoV กันอยู่แล้วแบบเริ่มจากตอนนั้นมีกูผมเปอร์นอนห้องเดียวกันแล้วก็นั่งเล่น RoV ด้วยกันจากนั้นก็เริ่มแบบว่าเริ่มพัฒนามาเรื่อยๆก็มีเริ่มมีแบบหลายๆคนเข้ามาเล่นด้วยอะไรเงี้ยแล้วทีนี้พอถึงงาน RoV ก็เขาก็ให้เลือกส่งตัวแทนไปได้แค่5คนใช่ไหมฮะก็เลยเลือกคนที่แบบว่าเคยเล่นด้วยกันมากที่สุดอะไรเงี้ยก็เลยมีกูผมเปอร์เป็นแบบสารตั้งต้นแล้วก็มีทีมเข้ามาทีมก็เล่นเก่งเหมือนกันแล้วก็มีน้องไทยอะไรเงี้ยเข้ามาด้วยใช่ก็เติบโตมากับ RoV
วันนี้คือสานฝันวัยเด็กสุดๆใช่ไหม
ฝันวัยเด็กแล้วก็รู้สึกว่าทรงตัวเองได้มากแต่ว่าพอเล่นปุ๊บน่าจะกาก แต่ว่าแบบทรงอะไรได้
นี่เล่นตั้งแต่ป.5 ป.6 มั้งครับเท่าที่จำได้ก็คือเล่นมา7 ปีแล้วนะแต่ว่าไม่ได้เล่นแบบตลอดคือเอาจริงๆผมไม่เคยคิดว่าผมจะได้มางาน RoV มาก่อนตั้งแต่แบบผมเริ่มเล่นเกมแล้วแบบเกมนี้ค่อนข้างแบบเผาผลาญเวลาชีวิตผมไปเยอะมาก จริงๆครับผมก็ line up ในทีมวันนี้ก็จะมีเริ่มที่ภูนะครับภูก็จะเป็นป่าแล้วก็พีมเนี่ยจะเป็น offlane ก็คือตัวที่แบบว่ายืนอยู่คนเดียวนะครับผมแล้วก็เปอร์นะครับเป็น carry ก็คือเป็นตัว damage ของทีมแล้วก็ตัวยิงไกลที่จะแบบคอยละลายแทงฝั่งนู้นซึ่งถ้า carry ไม่เกิดเนี่ยค่อนข้างยากคือผมต้องเล่นให้เกิดให้ได้แล้วก็พี่ไทยนะครับเล่น mage ก็คือเป็นสายที่จะต้องคอยเดินไปเติมเพื่อนอยู่ตลอดเวลาอะไรก็อีกตัวหนึ่งครับก็คือพี่ขุนนะครับผมก็คือเป็นโรมมิ่งนะครับซึ่งก็ต้องเดินกับเปอร์นะครับเพราะว่าคือถ้าผมเล่นไม่ดีหรือเล่นดีนะครับก็คือขึ้นอยู่กับพี่ขุนด้วยครับส่วน
พี่ขุน
คือถ้าเขา
โทษปะเนี่ย
ถ้าเขา support ที่ผมดีผมก็จะเล่นดีนะครับซึ่งก็ต้องรอดูผมไม่รู้อนาคตจริงๆว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมแค่หวังว่าอย่างน้อยเนี่ยเราต้องชนะ สักเกมก็ได้ครับ
โอเคก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรอดูกันนะฮะว่าจะยังไง
ได้ครับก็เชียร์ผมได้นะครับซึ่งทุกคนน่าจะรู้แหละว่าเราชนะหรือเราแพ้นะครับจากวอร์มนี้ ก็ขอให้เราชนะแล้วกันนะครับ
นี่อยู่ข้างหลังแล้วครับ
แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนั่งรอขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับกัปตันทีม คิดชื่ออยู่
โชกุนพร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมครับคุณคิดว่าแพ้ชนะไม่เป็นไรครับเราก็จะเล่นแล้วเต็มที่นะครับโอ้อย่ามาแก๊งกลางอย่ามาอยู่กลางบ่อยนะโอ้
ไปเอาคีบพอเอาคีบ
โอเค
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน RoV T-POP MVP Showmatch ในวันนี้อย่างเป็นทางการครับผม
อันนี้ขอวางกับที่เดิม ไปจับฉลากเลือกคนที่ต้องแข่งด้วยนะครับ เป็น match warm up อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นจับได้พี่ๆ pro player นะ
โอ้โหคนนี้มือทองใช่ไหม
เปิดมาก็ลางไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรนะครับเอาจริงดีใจก็กลัวนะ แต่ก็ดีใจเพราะว่าเอาจริงผมดูพี่ๆเขามาตั้งแต่แบบเด็กมากแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเล่นกับพี่ๆเขาแล้วก็ ดีใจดีใจ
เท่ากับว่าเรามีกี่แมตช์วันนี้บัสมีกี่แมตช์
มี2แมตช์นะครับแต่ว่าแมตช์แรกจะเล่นแค่เกมเดียวแต่ว่าแมตช์ที่ 2 ที่เจอ Proxy จะเล่นเป็น best of two ครับเฮ้ย best of three best of three best of three
จับฉลากนะเพื่อน
นี่บอกเพื่อนที่เจออะไร
เจอกี่งานจริงเนี่ย
หน้า pro player
เอาอะไรไปซื้อมา
พี่กรณ์สวัสดีครับ
ครับ
ไหนดาวกระจายอยู่ไหน
พี่กรณ์นี่เป็นตำแหน่งอะไรนะฮะ
ตำแหน่งไม่มีตำแหน่ง
ใช่เป็นศิลปินมาโชว์
แต่ถ้าชนะจะขึ้นไปรับถ้วย
เฮ้ยหมายถึงว่าบัส
ให้ขึ้นไปด้วยเวลา
ได้แล้วได้เสมอ
ทุกคนคิดว่ามั่นใจแค่ไหนครับวันนี้กับการแข่งขัน
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
แค่ไหนแค่นั้นอย่างนี้
ไม่เขาตัดกำลังผมด้วยที่อะไรวะพาผมไปเจอสตรีมเมอร์ก่อนใช่ไหมเพราะผมจับฉลากได้สตรีมเมอร์ใช่ป่ะ
มันเอาเราไปแบบไปซุยอะ
ไปให้เราแบบ lose confidence ก่อน ความฝันวัยเด็ก
ใช่ได้ลงสนามจริง
ใช่ครับได้มีอะไรเสียบกับโทรศัพท์แล้วเล่นแล้ว
เป็นการเล่นแบบไม่ต้องแอบ
ใช่ครับ
ปกติต้องแอบแม่ตอนกลางคืนนะ
สมัยป.6 อะไรอย่างเงี้ย
ใน5คนเราคิดว่าใครจะตายคนแรกในคนแรก
ผมรู้คนตายคนแรกชี้ไหม
อ่ะ 1 2 3
ไม่คือพี่วัสสุมาเล่น offlane ไงแล้ว offlane อ่ะคือ
offlane มัน introvert
introvert
คือมันเป็นการ
แย่เลยอยู่
มันเป็นการดวลกับเขาคู่
หนึ่งต่อหนึ่ง
คือไม่เขากับผมก็ตาย
ใช่
มีใครอยากถอนตัวตอนนี้ไหม
ถอนตัว
มาขนาดนี้ถอนไม่ได้แล้ว
เพราะว่าไทยปากกลางหลัง
เจอ pro player pro player
pro player จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ย
เหมือนเจอดารา
ตายตายตาย
ทำไมเราเหมือนติดกันน้อยมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับชอบมากครับพี่
วันนี้คือแบบเต็มที่ให้น้องๆไหมฮะ
วันนี้ผมจะเป็นบ่อน้ำมันให้แล้วกันอยากได้ผมก็ต้องมาที่เลนผม
ประจำตำแหน่งเลยอะไรฮะ
offlane ครับ
โอ้
offlane
เจอพี่วัสสุเลี้ยวมา
เฮ้ย
เจอกันเลย
เฮ้ยเจอกันพอดีเลยว่ะ
ก็คือตอนแรกเดินงงดูไปก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ให้สัญญาผมแล้วกัน
ได้ครับ
ไปปุ๊บได้ผมชื่อคอปเปอร์พี่ก็เรียกเลยคอปเปอร์ ไม่ไปสะกิดไปเรียกไปเลย
ได้ครับผม
เนาะ
ขอบคุณครับ
เรียกพี่ว่าพี่โต
โตก็ได้ครับพี่หมูหวานก็ได้
หวานพี่โตได้หมด
ได้เลยครับ
ขอท่าอีกรอบได้ไหม
คอปเปอร์ได้เนี่ยพูดต่อไป
อะไรเนี่ยไม่ไหวแล้ว พี่เขาตึงมากครับผมช่วยแล้วครับตอนนี้
โซโล่คิวแน่นอน
พี่อ่อนให้ผมนะ
ได้ชนะได้ชนะได้ชนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ได้ชนะ
เธอแพ้กันมา
ยอดยอด
โอ้โหเป็นไงบ้างเมื่อกี้เล่าหน่อยเล่าหน่อย
ตื่นเต้นนะหรอว่าไม่นึกว่าเราจะแบบขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วก็แบบเหมือนนักแข่งกันเข้าใจปะ
เข้าใจเข้าใจ
เออแล้วแบบปกติเราเล่นอยู่บ้านไงมันก็แบบ safe zone โทรศัพท์ตัวเองเล่นมันก็แบบไม่ได้แบบมือสั่นขึ้นไปปุ๊บมือสั่นอย่างเงี้ยทั้งแมตช์เลย
ไหนแบบบอกรีวิว proxy หน่อยเพราะพี่ต้องไปแข่ง
จริง proxy เนี่ยเขาเดาทางง่ายอยู่
เดาทางง่ายอยู่
ใช่มีตัวที่แบบเล่นเฉพาะมากๆที่ใจเอาตัวที่เจาะเกาะไปน่าจะดี
เจาะเกาะไป
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับทุกคนนะครับตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินพาเหรดเข้าไปแข่งแล้วนะครับก็ตื่นเต้นมากๆนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ได้คุยกับพี่ๆเขาก็ complete มากๆนะครับเพราะว่าเขาเป็นไอดอลวัยเด็กของผมนะก็คือเอาจริงวัยเด็กผมดูแต่เกมก็คือผมโตมาเขาอะดูมาแบบตั้งแต่แบบ10ขวบตอนนี้20แล้วก็ยังดูอยู่ครับผมก็คือแบบ complete มากๆครับผม
Let's go Let's go
Let's go
จะไปแล้วตื่นเต้นไหมพีม
มันคือแบบอะไรไม่รู้อะมันคือแบบมันแบบเหมือนเด็กน้อยคนนี้ในใจได้ออกมาเล่น มันคือแบบปล่อยให้ตัวเองได้เด็กบ้างอ่ะ
นี่ก็บูมปะเนี่ยบูมปะเนี่ย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้789 B U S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  ทุกการขึ้นเวทีต้องขึ้นต้องลงไปครับผม
Let's go
เชิญพบกับ show match ของทีมบัสและ ROV Streamer
ครับผมชิคเก้นวีนะครับเล่นตำแหน่ง offlane วันนี้จะมาปราบ แต่ว่าใจเสียก่อนไปเจอ proxy
เออโอ้ใจเสียเลยอุ้ยเขาผมแรงมาก
แล้วก็อันนี้มีแฟนคลับฝากมาด้วยนะ ครับผมสวัสดีครับคุณคนบัสครับผม ความจริงเล่นเป็นทุกตำแหน่งครับผมแต่ทีมเล่นลงไม่เป็นไรตลกไป
สวัสดีครับผมคอปเปอร์นะครับ ก็ผมเล่นตำแหน่ง carry นะครับผมก็เจอกับพี่หมูหวานนะครับไม่อยากจะบอกพี่หมูหวานแต่ว่า พี่หมูหวานผมไม่หวานเลย
โอ้
สวัสดีครับผมไทยครับ
เล่น mage mage เจอใครเจอพี่ใจแล้ว ดูที่ว่าจะล้าวใจไหม
ดูพี่มาแต่ตัวรถเอวก็เอามือให้หน่อยนะฮะ
วันนี้มาเล่น offlane ครับผม บอกทีมนู้นว่า เกมแพ้คนไม่แพ้ครับ พูดเล่น
พร้อมแล้วประจำที่เลยครับผม
โอเคครับทุกคนเราจะมาทำในสิ่งที่เรารักกัน เราต้องชนะให้ได้เลยครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอา
แล้วเนี่ยนี่เริ่มแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เริ่มแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอา
เอาเว้ยเอาเว้ย มาไปเช็คบูให้หน่อยเช็คบูให้หน่อยเช็คบูไปเช็คบู เพื่อนครับเช็คบูให้หน่อย
เอาไงดีวะบูหายบูหาย
เพื่อนบูหายเพื่อนบูหาย
เพื่อนบูไปไหนเพื่อน
เพื่อนบูหายได้ไงอ่ะเพื่อน
บูหายบูหาย
ใจเย็นดิเพื่อนใจเย็นดิ
เพื่อนทำไมไม่เช็คให้ผมล่ะครับ
ใจเย็นเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน
บูหาย
ยิงสวนใส่ขุนพลก่อนคอปเปอร์บอกขอสวนหน่อยคอปเปอร์บอกขอสวนหน่อยพี่เปอร์บอกยิงให้แล้วต้องเสียฟิกเกอร์เลยครับตอนบูหวานแล้วตามมาต่อด้วยเหมือนกันจังหวะนี้ไม่ถึงครับแล้วคอปเปอร์กิ้งมาเจอแน่หมูหวานแบบนี้ต้องเสียฟิกเกอร์แล้วไกลยิงโดนมาพยายามจะคลิปเบเกอร์ฝากให้ครับสำหรับผู้บังให้ไทยแมนอยู่แต่ว่าทางด้านของกิจก็ตามไปเอาบอลมาจากคอปเปอร์ได้แล้วหมูหวานข้างหลังโดนด้านของภูทัชชัยใส่เข้ามาแล้วเรียบร้อยแล้วได้คืนมา
มา
มาอยู่มาอยู่มาอยู่ต่อย
ไปแทงที่เบรกบัตไว้ทำให้บอลหลุดตำแหน่งอยู่คนเดียวพยายามจะสวนมาซิบ้าวิแล้วเป็นหมูหวานได้สกอร์ไปครับตามมาต่อพีบอกของเก็บสแต็กหน่อยปัดให้หนึ่งทีแล้วโดดมาเบรกให้แล้วแม่มาสวนมาคุณบอลทำได้
คิวพิกิตคิวพิกิต
ที่เบเกอร์มาบังให้เป็นสปูพยายามจะเซฟไทยแต่ว่าเซฟไม่ได้กินไกลได้ไปแล้วแล้วยิงยับได้ใส่มาคอปเปอร์ต้องยิงหนีเหมือนกัน
เฮ้ยต่อย
เสาแล้วยิงอันตีโดนด้วยแล้วเจมา
โหดมาก
ขอโทษหน่อยขอลีลาหลบได้ด้วยแต่ว่าน่าจะได้โคแล้วตามไปได้ครับในเรื่องกินไก่
แต่ก็หลบได้นานนะครับ
โอ้0-3-0ครับตอนนี้หนักมาก
ผู้ต้องหนีก่อนแล้วมีอากาศยานบินมาผู้ออกได้ไหมไก่ยิงพุ่งมาแล้วโดดไปยัง
โอ้โห ยืนไม่ได้เลยอ่ะ
เขาเดินเลนดิเขาโหดจังวะ
กายบอกมาหน่อยครับคอปเปอร์อยากยิงอยากยิงยิงอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่แล้วเอาโดดออกไม่ทันเมื่อกี้
ขอบคุณครับพี่เขาอ่อยให้เราเว้ยเพื่อน
แล้วพยายามจะเอาให้ได้แต่ยังออกไม่ได้การปรับเป็นที่ตะปูและในบ้านหมูหวานยิงแล้วโดนบ่อยิงไปแล้วแล้วตีคนก่อนตีคนก่อนแล้วแน่นอนเป็นเกมนี้เป็นดับตีเมอร์อาวีเอาชนะไปได้ครับ
โหดมาก โหดจริงครับ
ลงเลยไม่ได้เลยเมื่อกี้เดินไม่เป็นเลยอะ
ความน่ารักนะครับของสปอร์ตนะครับเล่นเสร็จก็จับมือกันครับนักกีฬา
ยังไงเป็นยังไง
โหดที่สุดตั้งแต่ผมเล่นมาแล้วจริงผมไม่เคยแบบเล่นอยู่แล้วแบบไม่รู้ต้องเดินไปไหน
กินไม่รู้ทำอะไรลงไปครับมันเร็วมาก
จริงคือแบบคิดไม่ออกเลยว่าต้องเดินยังไงเพราะมันแบบโซนทั้ง map เลยเดินไปไหนก็เจอแต่ต้นเกมอ่ะแบบนึกว่าได้อยู่เพราะว่าเราได้
เราสูสีอยู่ต้นเกมอ่ะแต่ว่าหลังๆอ่ะคือแบบเขาโหดมากเขาเล่นแบบกล้าเล่นอ่ะ
ไม่เขาเล่นแบบเดินเป็นทุกคนเลยอ่ะ
พิมพ์เป็นยังไงพิมพ์เป็นไงครับลงมาแล้ว
เขาดุมากเหมือนที่ดูมาตอนเด็กๆเลยแล้วก็แต่ละคนคือแบบ เฟี้ยวอ่ะคือสม pro player
ยอดครับ
แต่คุณบอกว่าคุณได้ complete ชีวิต
complete จริงตอนฆ่าพี่กิจตัวแรกคือแบบผมตะโกนแบบแหกปากเลยครับเลยแบบฆ่าพี่กิจได้นะคอพี่กิจอะไรเงี้ย
คือพลาดจังหวะแรกคือผมหลุดทั้งเกมเลยมันต้องแบบใช้สมาธิเหมือนกันมันแบบมันไม่เหมือนเราเล่นอยู่บ้านอ่ะอันนี้คือแบบมือมันก็เกร็งอะไรมันก็เกร็งครับมันตื่นเต้น
เฮ้ยคุณเป็นไงครับ
ไม่ได้เลยแบบพี่ ไม่ไหวเอาจริงว่าคือแบบเป็น sup คือต้องดูแลเพื่อนทุกคนเนี่ยรู้สึกว่า
ต้องเหมือนดูแลน้อง
เมื่อกี้เหมือนแบบทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันสี่จุด เราไม่รู้วิ่งไปจุดไหนเลยแบบว่าตอนแรกแบบเดินไป buff แดงไปกันให้บูใช่ป่ะ
เอาไงดีวะบูหาย
เพื่อนบูหายเพื่อนบูหายเพื่อนบูไปไหนเพื่อน
เขา
บอกว่าเขาไปเวท buff ฟ้าก็เลยวิ่งไปเช็ค buff ฟ้าต่อจังหวะ buff ฟ้าเสร็จปุ๊บมีคนบวกต่อวิ่งต่อเลยแบบไม่รู้ทำไงแบบว่าทุกอย่างแบบเกิดขึ้นเร็วมากแล้วแบบงงอ่ะต้องทำอะไรอ่ะคือแบบขยับไม่ถูกเลยอ่ะใช่แล้วผมบอกเลยว่าเนี่ยเจอพ็อกซี่เนี่ยผมว่าสูสีน่าจะรับมือไหวอยู่รับมือไหวอยู่
ขอเสียงทั้งสองทีมอีกหนึ่งครั้งได้ไหม ฝากทุกคนนะครับผม มาเชียร์ทีม เคนนะครับแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้เหมียวเปอร์ด้วยนะครับ โอเคเข้าใจทุกอย่างโอเคแล้ว
เพื่อพี่หุ่นเกมนี้ยืนกับผมหน่อยนะเพราะว่า
ได้
เปอร์มัน skill 2หนีได้ผม
งั้นเดี๋ยวเราไปกับ
ไม่หมายถึงว่าผมยืนกับพี่ได้เพราะว่าผมแบบผมยกได้ไง
ได้
เพื่อนเริ่มตื่นเต้นแล้วอ่ะ
ตื่นเต้นว่ะ
มาแล้ว
ไป
เกมแรกในคู่ตัดสินวันนี้ครับ Proxy กับ BUS Bus is 12
วงไหนทีมไหนจะกลายเป็นวงแรกที่ได้ครอบครองถ้วยแรกใบนี้ครับตัวของ PHUTATCHAI แต่อยู่ที่มังกรครับแล้วจะเก็บ stack ตรงนี้ก่อนฟาดใส่มังกรไปแล้ว
สวย
เก็บมังกรไปได้ครับจะสร้างความ
ได้
ได้ลูดกดได้
ยก
ก็ไม่ไหววิกเตอร์ไทยออกไปแล้วตัดทิ้งตรงนี้มาชิมจ่าย damage จ่าย damage
สวย
แล้วโชกุนโดนสะพายงับมากระโดดเหยียบยังออกไปได้ด้วยบูลฟอแล้วตามมาสู่แบบนี้ครับเก็บได้จริงแต่ว่ามันตาย
ไม่สวยแล้วไม่สวยแล้วไม่สวยแล้ว
ถอยมา
ไป
แล้วมีมาต่อสะบัดไปฟาดไปพี่กันเก็บสามารถที่จะเก็บไปได้ฮะ
แต่ข้างบนครับมีคนปีนคือพี่กันเหลา tower ไปเชียร์สองแล้วเสียเพื่อนไม่เป็นไรตีป้อมตีป้อมตีป้อม
เหลาเนี่ยเป็นครีมเลยครับตรงนี้ครับตัวของพี่กัน พอมีโอกาสแต่ว่าฝั่งนี้เอาคืนเหมือนกันสำหรับตัวของ BUS ครับ BUS มีคอจบยูไอชายครับตี tower ไปตี tower ไปตี tower ไปโชกุนมาการก็ไม่ทันครับวางใช้เลเวอร์แต่คนไว้แล้วเป็นตรงนี้ที่ยังเก็บได้การโดนเกี่ยวอยู่ในไฟพยายามจะออกก็มาหลอกรับกอแต่ว่าออกไม่ได้ครับเสียชีวิตไปตัวของมันเข้ามาบุกแล้ววิกเตอร์ได้เข้ามาข้างหลังแล้วพี่การได้ขวดพี่การได้ขวดพี่การได้ขวด
เล่น
ได้พิมพ์ได้สองได้ carry สองเลย
พร้อมเล่นบวกเลยบวกเลยบวกเลย ไอ้ทรงดีอยู่ทรงดีอยู่ทรงดีอยู่
เอาเลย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 เพื่อนฟังก่อนเอาแหลกแล้วกับเบลดาร์ก
ได้
เอาแหลกเอาแหลกเอาแหลกให้พี่ขุนยืน
ได้
ไหวให้พี่ขุนยืน
สวย
เอาแหลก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 เอาได้ได้จบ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 เลยจบเลยจบเลย
เข้าคุณเข้า
พี่ขุนเข้าเลยเข้าเลยตีป้อมตีป้อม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 
สวยสวย
ขึ้นนำพบที่ไปก่อน1-0เกม
เอาจริงจังหวะหมีโดดมีโคตรสวยเอาเพจัดเอาเพมาย
กสองอ่ะ สวยมากสวยมากทุกคน
T-POP MVP Showmatch แล้ว MVP of the game คุณบอล
เธอโผล่มาจากไหน
เธอโผล่
มาจากไหน
ไม่รู้เป็นใครลองนะ กูไป
เบบี้องกร
ดูดิน่าจะตีเลย เธอเต้นโชว์คนแก่เธอเต้นโชว์
โอ้มาเลย
อมกลือพี่คุณ
อ
มกลืออมกลือ
อมกลือ
อมกลืออมกลือ
มาดูกันต่อในเกมนี้ว่าจะตีเสมอได้สำเร็จไหมหรือจะเป็นอย่างไรครับว่าแบบคิวบดีสเปซแล้วเกี่ยวมาก่อนตรงนี้เกี่ยวมาแล้วช็อตให้ดาร์กโดมิเนียนแล้วแล้วเปิดน้ำเป็นบอลที่สวนมาไทยมันจะเข้าในจังหวะสองแต่ดูว่าโอ้โหคุณบอลจะยืนได้แล้วเป็นฟุตบอลที่กิมทำได้แล้วบอลต้องถอยก่อนครับจังหวะนี้ออกลียังยืนอยู่แล้วไขลงมาแล้วมาแล้วภูทัใจมาแล้วเกี่ยวหลังไปแล้วกินเป็นการสวนเป็นการสโลงนี่ลงขยับใส่ไทยไปแล้วได้สกอร์มาครับรับชมคุณ
สวยสวยพิมพ์สวยเดี๋ยว
เอาเลย
โอเมนโอเมนขึ้นบนโอเมนโอเมนโอเมนขึ้นบนนะโอเมนขึ้นบน
ว้าวโอ้
โย่พิมพ์
สวยพิมพ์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 สวย
เลย
ชิปชิปชิปเปิ้ลหนีเปิ้ลหนีเปิ้ลหนี
เกือบตาย carry มันจะตายแล้วภู carry
ไม่ทันว่ะ
เปิ้ลกลับไปเอากลางเปิ้ลกลับไปเอากลาง
เปิ้ลมากลางเรา
ปล่อยมังกรที่ไหนดี
พุทธชัยเหล่าป้องขวดป้องก็เก็บวิกเตอร์ไปด้วยครับ
โอ้ยสวยสวยภูต่อเลยต่อ
พลิกสถานการณ์ให้ BUS กลับมาได้เปรียบในเกมที่2ครับ
ภูทัชชัยครับคนจริงเขาตีบ้านไม่ละเนียนเหลือเกิน
อาจจะพลิกเกมนี้กลับมาได้เลยครับ
แล้วเวิร์ดเปิดหล่อแล้วกอตีทั้งคนตีทั้งป้อมตีทั้งคนตี
สู้สู้เลย
สู้ let's go
ทาชิอยู่พิมนะทาชิอยู่พิม
เดี๋ยวไปรับ
เปิ้ลพร้อมสกินนะ
ปั๊บปั๊บแตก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 
เจ๊ถอยถอยถอยจะกินแล้วถอยเลยถอยเลย
ถอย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 
เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือดโอ้เฮ้ยทาชิ
โอเคไม่สวยไม่สวยแล้วเพื่อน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 
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยใครถอยได้ถอยเลยใครถอยได้ถอยเลย
กลับเลย
ไทยไทยเอาเพไทยเอาเพไทยเอาเพ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวยครับสวยสวย
ยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวยังไงดีแล้วไม่ไหวครับโดนไทยเก็บไปก่อนแล้วพยายามจะเข้าไปปาด
สวยครับสวยครับได้ต่อสวย
โอ้นะที่ทำได้แล้วเป็นคิวของภูทัชชัยที่ไหลมาต่อชมคุณต้องหนีเหลือกัน2คนตรงนี้แล้วเก็บไป4เหลือคนเดียวครับ
สวยครับ
แล้วแน่นอนครับบนสังเวียนที่ไม่มีใครกันบ้านแบบนี้ครับพวกเขานำไปแล้ว1-0แล้วเกมนี้นะพวกเขาชนะจากคว้าแชมป์ในทัวร์นาเมนต์นี้ทันทีกับ ROV T-POP MVP Showmatch แชมป์ในทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นพวกเขาหรือเปล่าแต่พวกเขาบอกว่าขอโอกาสตีบ้านสักหน่อยหนึ่งสักหน่อยหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับปิดเกมมาได้เป็นแชมป์ไปในทัวร์นาเมนต์นี้ BUS บัตรเอสเอล because of you I shine
ว่าสู่เอาเพลงแล้ว
Let's go ใครได้ใครเดมใครเดมสวยสวยสวย
แพ้แล้ว คนเต็มคนเต็ม
ได้รับการศึกษาครับ การศึกษา300,000 ฟอง
เติมทั้งชีวิตก็ไม่หมด
MVP ทีมแชมเปี้ยนได้แก่ PHUTATCHAI ครับผม จังเกิลของเรา ต้องบอกว่าในปีที่สองนี่
เรียบร้อยแล้วครับก็จบไปนะครับ RoV T-POP MVP Showmatch นะครับผม
เป็นยังไงบ้างกับการแข่งขัน ROV ของเราครั้งแรก
ชอบผมชอบสนุกมากผมชอบเล่นเกมเนี่ยแล้วเหมือนแบบก็ปกติก็เล่นอย่างเดียวใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่เคยแบบได้มาแบบเอ้ยเอามาใช้ในหน้าที่การงานเนี่ยก็แบบไม่คิดว่าจะมีวันนี้ครับผม
แล้วการแข่งขันเป็นไงบ้างเจอกับพี่พ็อกซี่
เอาจริงตื่นเต้นจริงมันจะมีแบบตื่นเต้นแล้วแบบเล่นไม่ค่อยออกเลยนะเพราะแบบบางทีแบบพอตื่นเต้นแล้วมันคิดเยอะเกินผมว่าภาพรวมโอเคอยู่คือไม่อยู่ใน MVP ใช่ป่ะแต่ว่าจริงผมว่าทุกคนเล่นดีแบบผมว่าผมไม่ได้โดดเด่นออกมาเพื่อนอะไรมากมายแต่ว่าคนแบบเดินเกมมันดีก็เลยทำให้แบบผมเล่นง่ายอะไรเงี้ย
คือตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าเราเนี่ยจะใจแป้วนะครับในการที่เราแพ้พี่ๆนักแข่งมาเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเราเก็บเกมแรกได้เกม2เราใจฮึกเหิม เป็นไงความรู้สึก
ก็เกมแรกผมก็ได้ MVP ครับคอปเปอร์แต่ว่าเป็นโซโล่ที่ได้ kill เยอะที่สุดในทีมด้วย
สุดยอด
5 kill ฮะตาย2เอง ก็เอาเรื่องอยู่ครับน้องพิมเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับผมรู้สึกว่าผมว่าเพื่อนอ่ะมันแบบมันประมาทผมเว้ยเพื่อนในทีมเราอ่ะมันคิดว่าผมไม่เอาอะไรเลยก่อนหน้านี้คือผมไม่ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงคิดว่าตอนแข่งผมแจกเป็นไงอ่ะ
นี่
แจกยับดูเลย
แต่ว่าดี
ก็มีจังหวะแบบเล่นดีผมว่าผมเล่นดีอยู่นะ
แต่ว่าฮามากเลยแบบเวลาเราใส่หูฟังแล้วเราพูดอะไรเขาก็แบบเพื่อนๆก็ได้ยินหมดอะไรเงี้ยแบบชอบมีการแซวว่าแบบวัสดุเอาเพลย์
เอาวัสดุ OP แล้วเป็นบรรยากาศที่ดีนะพี่ชอบตอนที่เราแบบเราคอเกมกันนะ
ความรู้สึกว่าแตกต่างกันเยอะไหมแบบเล่นแรงปกติกับมาเจอ
เยอะมาก
เยอะมากเมื่อวานนอนเล่นนี่คือแบบเล่นแล้วแบบได้ยินเสียงเกมอยู่นอกฮอด้วยแล้วจังหวะที่แบบเพื่อนบวกอ่ะก็ได้ยินเสียงแบบเสียงกรี๊ดดังมาก ดังมากสนุกสนุกมาก
ช็อตที่ชอบที่สุดวันนี้
ผมว่าผมเป็นช็อตที่ผมฆ่าพี่ไกลหินซึ่งมันเป็นช็อตที่พี่เขาตั้งใจผมฆ่าแน่นอนผมพามากคือพี่เขาไม่โดดออกผมก็เลยตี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 แล้วก็ฆ่าเขาได้
พี่คุณครับ
เป็นช็อตโซโล่กระโดดแล้วกันรู้สึกว่ากระโดดแบบลงทีไรได้ kill ทีเลยครับ
เอาจริงผมมีของ play ที่แบบจำได้ในหัวตอนนี้ play ที่ตอนแรกอยู่ล่างแล้วว่า warp ไปบนคิวก็อตตอนแรกต้นเกมแล้วก็อีก play นึงคือหมีตอนโดดสุดท้ายได้ carry 2ตัวใช่อันนี้ผมว่าผมชอบซีนนี้สุดเคลียร์ carry ให้แล้วก็รู้สึกว่าทีมก็เล่นสบายขึ้นเยอะ
ผมชอบช็อตยกลอริออนผมมาบอกลอริออนยกไป2อ่ะ
ไอซีนท้ายเกมของเกมแรก
ใช่ท้ายเกมเกมแรก
เราก็เป็นแชมป์ปีนี้แล้วปีหน้าแบบถ้ามีอีกแบบมาป้องกันแชมป์กัน
ครั้งแรกเลย
ใช่ครั้งแรก
เลยเราแชมป์คนแรก
ใน T-POP
ก็คือว่าแบบว่างานอย่างเงี้ยดีๆอย่างเงี้ยเราทำให้เราแบบว่ากระชับมิตรกับพี่ T-POP หลายๆวงแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้มีอีกนะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยชอบมากแล้วก็
เขาบอกว่าการเป็นแชมป์ไม่ยากแต่การรักษาแชมป์ยากกว่า
ครับผมก็เอาว่าของทีม Garena นะครับพวกผมก็เล่นเกมนี้มายาวนานเหลือเกิน
ครึ่งชีวิตนะครับผม
เอาจริงก็
7-8 ปีจริง
ครึ่งชีวิตจริงนะ
อยู่นี้ไม่ใช่ในหน้าที่การงานครับ มีปีหน้าก็ขอมาอีกนะครับ ก็ thanks to my friend นะครับก็ที่
ตั้งใจซ้อม
Thanks to my friend นะครับที่ตั้งใจซ้อมกันนะครับผมก็ว่า
ครับผม
ที่ตั้งใจซ้อม
แล้วขอบคุณทีมพี่พ็อกซี่แล้วก็ทีมพี่ pro player ทุกคนนะที่มาร่วมเล่นกับเรา
เป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับแล้วก็
Garena ด้วยครับพวกเรามาเล่นด้วย
พี่ขุนฝากเพลงหน่อยฮะช่วงนี้
ก็ฝาก Boss in the Building ด้วยนะครับผมไปดู MV ได้แล้วที่ Tada Label นะครับแล้วก็ฟังได้ทุก streaming platform ครับ
จะล้านวิวทุกคนกดเข้าไปทีละนิดทีละหน่อยจะล้านเลย
วันนี้ไปแล้วนะเจอกันบ๊ายบาย
เรียกผมว่าไอ้แก๊งเกมเมอร์
โซโล่ MVP ไม่เกี่ยว
ลอริออนคิวก็อต TikTok